ฮัลโหลนิวอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่สนามบอลไง มีอะไรอ่ะ
เอาก็วันนี้เรามีนัดกันไงลืมหรอ
นัดอะไรอีก วันนี้ก็มีคู่สำคัญ ไม่ไปไหนทั้งนั้นเลย
เอาก็วันนี้วันอะไรวันสำคัญนะจำไม่ได้หรือไง แล้วก่อนหน้านี้ปิดเครื่องทำไมติดต่อไม่ได้เลย
โอ้ยฟ้า อย่าวุ่นวายได้ปะแค่นี้นะ ไม่คุยแล้ว
นิว ฮัลโหล วันครบรอบห้าปีของเรา นิวก็ลืมมันไปแล้วหรอ วันนี้หัวหน้าไปกินรังแตนที่ไหนมาก็ไม่รู้บ่นตั้งแต่เช้าเย็นๆ ไม่ฟังที่ฟ้าพูดเลยนะ
เรื่องที่ไม่มีสาระเนี่ย ต้องฟังด้วยเหรอ
นิว กดไลค์ใครอะ
เพื่อนที่ออฟฟิศอ่ะ
เพื่อนที่ทำงานแน่หรอ
นี่ฟ้า อย่าหาเรื่องได้ปะ
แล้ว ตกลงว่างานเลี้ยงแผนกของเดือนนี้จัดวันไหนอ่ะฟ้าจะได้ลงตารางเอาไว้
จัดไปแล้ว
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกอ่ะปกติฟ้าก็ไปด้วยทุกเดือนนี่
ก็เห็นว่าฟ้าทำงานดึกไง ก็เลยไม่ได้บอก
ทำไมเดี๋ยวนี้ทำตัวแปลกๆจัง
ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องคิดมาก ไปอาบน้ำก่อนนะ
ทำไมอยู่ใกล้แล้วเหมือนยิ่งห่างกันวะ แล้วคนชื่อนุ่นนี่เป็นใครกันแน่เนี่ย ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะอามเพื่อนรัก
ทำอะไรอยู่เนี่ย เมาเหรอ
นิดหน่อยจะมาไหมล่ะ นี่ถ้าจะมานะซื้อเข้ามาเพิ่มด้วย โอ้โอ้โอ้ ฮะ
มันนั่งกินอะไรคนเดียวอ่ะ ไอ้นิวไปไหน
ไม่รู้มัน
เป็นไรเนี่ย มีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะ
แก นิวเขาไม่รักฉันแล้วแน่เลยอ่ะ ฉันจะทำยังไงดี
ทำไมคิดงั้นอ่ะ มันบอกแกเหรอ
ไม่ต้องบอกหรอกแต่การกระทำมันฟ้องอ่ะ
เฮ้ย พวกแกทำอะไรกันอ่ะ ไอ้อาม แกเล่นไปซื้อกับแฟนฉันเหรอวะ
จะบ้าเหรอถ้าฉันคิดแบบนั้นฉันก็ทำไปนานแล้วปะ
เหรอวะ แล้วที่เห็นเมื่อกี้มันคืออะไร
นิวอย่าเข้าใจผิดสิ อามเขาแค่ดื่มเป็นเพื่อน
นิวไม่เชื่อหรอก นิวเชื่อสายตาตัวเองมากกว่า ถ้าทำแบบเนี้ยก็เลิกไปเลยดีกว่า อยู่กันได้พอ
นิว นิว
กินเสร็จเดี๋ยวรีบขึ้นไปทำงานต่อนะ แกไหวปะ
นี่เพิ่งเลิกกับฉันไม่นานเองนะ
อย่าไปสนใจพวกเขาเลย
หรือจริงๆ ที่เขาโกรธฉันกับแก เพราะเขาอยากทิ้งฉันไปคบกับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
ฟ้า ฟ้า
ฮะ
คิดอะไรอยู่อะ เรื่องนิวเหรอ
ทำไงดีอะแก ฉันปล่อยนิวไปไม่ได้ฉันรักเขา มันพอจะมีวิธีไหนไหมอะที่ทำให้นิวทิ้งคนนั้นแล้วกลับมาหาฉันน่ะ
อืมก็มีอยู่นะ แต่ไม่รู้แกจะเชื่อหรือเปล่า
วิธีไหนอะแกบอกมาเหอะฉันจะลองทำหมดเลย ทำไมมันน่ากลัวแบบเนี้ย
สำนักแม่หมอก็แบบนี้แหละ ไม่งั้นก็ไม่ขลังดิ
แล้วแกแน่ใจเหรอว่าเขาจะช่วยฉันได้อะ
ได้ คนแถวบ้านฉันมาตามผัวกันที่นี่แหละ ไม่เกินสามวันกลับมาแน่นอน
จริงนะ
อืม
มีอะไรมาล่ะ เรื่องจะตามผัวกลับมาใช่ไหม
แม่หมอรู้ได้ยังไงอะคะ
ข้ารู้ข้าเห็น เองก็ตั้งใจทำพิธีตามที่ข้าบอกก็แล้วกัน
แก จะได้ผลจริงเหรอเสียเงินแพงมากแต่รู้สึกเหมือนไม่ได้อะไรเลยอะ
ก็รอดูก่อนสิฟ้า แม่หมอคนนี้เขาเก่งจริงๆนะ
นี่ก็สามวันแล้วนะนิวยังไม่เห็นจะกลับมาเลย โดนแม่หมอหลอกแน่ๆเลยอะ นิว
ฟ้า เปิดประตูให้นิวหน่อย ฟ้า ฟ้า นิวขอโทษนะ ต่อไปนี้นิวจะรักฟ้าคนเดียว เรากลับมาคืนดีกันได้ไหม
ได้สิเรากลับมาอยู่ด้วยกันนะ